สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครู Rinnapa Talardngern วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโน้ตดนตรีไทยกันนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สศลา สองจุดหนึ่ง เข้าใจและแสดงออกทางดนตรีอย่างสร้างสรรค์ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ คุณค่าดนตรี ถ่ายทอดความรู้สึก ความคิดต่อดนตรีอย่างอิสระ ชื่นชมและประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ป สี่ทับสี่ อ่านเขียนโน้ตดนตรีไทยและสากล เครื่องหมายและสัญลักษณ์ทางดนตรีจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม หัวข้อด้วยกัน ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โน้ตดนตรีไทย สอง การแบ่งห้องเพลง และ สาม การแบ่งจังหวะค่ะ มาดูที่หัวข้อที่หนึ่งนะคะ โน้ตดนตรีไทย โด แทนด้วยตัวอักษร ดอเด็กค่ะ เร แทนด้วยตัวอักษร รอเรือ มี แทนด้วยตัวอักษร มอม้า ฟา แทนด้วยตัวอักษร ฟอฟัน ซอน แทนด้วยตัวอักษร ซอโซ่ ลา แทนด้วยตัวอักษร ลอลิง ที แทนด้วยตัวอักษร ทอทหาร นะคะ เด็กๆก็จะจำสับสนกันระหว่างรอเรือกับลอลิงนะคะ ก็คือเสียงเรกับเสียงลานั่นเองนะคะ เราต้องแยกแยะให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆ ทีนี้เวลาการเขียนตัวโน้ตดนตรีไทยนะคะ จะมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นตัวกำหนดเสียงสูงหรือเสียงต่ำนั่นเองนะคะ ถ้ามีจุดอยู่ข้างบนนะคะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้นะคะเราเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีการจุดอยู่ข้างบนที่ดอเด็กให้ เป็นอ่านว่าโน้ตเสียงสูงนะคะ ก็คือเป็นโดเสียงสูงนั่นเอง อาจจะไม่ใช่ดอเด็กก็ได้ อาจจะเป็นเสียงตัวอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรอเรือแล้วมีสัญลักษณ์จุดอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะต้องอ่านเสียงสูงอ่านะคะ หรือถ้ามีจุดอยู่ข้างล่างก็จะเป็นโน้ตเสียงต่ำนะคะยกตัวอย่างนี้ก็จะเป็นดอเด็กเช่นกันนะคะ จุดอยู่ข้างล่างเราก็จะต้องอ่านเป็นโดเสียงต่ำนะคะนักเรียน เรื่องที่สองนะคะ การแบ่งห้องเพลง การบันทึกโน้ตเพลงไทยจะบันทึกเป็นบรรทัดนะคะ บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สามนะคะ หรือบางเพลงอาจจะมีมากกว่าสามบรรทัดก็ได้นะคะ แต่ว่าเวลาบันทึกตัวโน้ตเนี่ยในแต่ละบรรทัดนะคะ จะมีการแบ่งห้องเพลงออกเป็นแปดห้องเพลงด้วยกันนะคะนักเรียน ค่ะ หัวข้อที่สามนะคะ การแบ่งจังหวะค่ะนักเรียน ในหนึ่งห้องเพลงจะมีการแบ่งจังหวะออกเป็นสี่จังหวะด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์แทนจังหวะก็คือเป็นเครื่องหมายขีดนะคะ ถ้าไม่มีตัวโน้ตเขียนในแต่ละห้องเพลงนะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์โดยการขีดสี่ขีดก็คือสี่จังหวะในแต่ละห้องเพลงนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าในบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองมีความแตกต่างกันนะคะ บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยไม่มีตัวโน้ตเลยนะคะอ่าแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ก็คือเครื่องหมายขีดนะคะอ่าขีดสี่ขีดก็คือสี่จังหวะนะคะ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองนะคะ บรรทัดที่สองค่ะอ่าเด็กๆจะเห็นได้ว่าห้องแรกนะคะมีขีดทั้งหมดสามขีด และตามไปด้วยสัญลักษณ์ดอเด็ก ซึ่งเราก็จะอ่านว่าเสียงโดนะคะ ห้องที่สองขีดสามขีดรอเรือเราก็จะอ่านเสียงว่าเรนะคะ ห้องที่สามขีดสองขีดมีมอม้าสองตัวเราก็จะอ่านว่ามีมีอ่าแบบนี้นะคะ ห้องที่สี่ขีดสองขีดฟอฟันค่ะ เปล่งเสียงออกเสียงว่าฟาฟา ห้องที่ห้านะคะอ่ามีความแตกต่างกันค่ะ ห้องที่ห้ามีโน้ตเขียนทั้งหมดสามเสียงด้วยกันนะคะ มีขีดหนึ่งขีดอ่าเราก็จะอ่านว่าซอนซอนซอนอ่าห้องที่หกมีขีดหนึ่งขีดนะแล้วก็จะมีตัวโน้ตค่ะ เราก็จะอ่านว่าลาลาลา ห้องที่เจ็ดเห็นได้ว่าจะมีตัวโน้ตอยู่ทั้งหมดสี่จังหวะนะคะ เราก็จะเปล่งเสียงว่าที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 ห้องที่แปดโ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 ด ค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะสำหรับการอ่านโน้ตดนตรีไทยนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาฝึกอ่านโน้ตในแบบฝึกที่หนึ่งกันนะคะ เด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูได้เลยนะคะ มาดูในบรรทัดแรกก่อนนะคะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด บรรทัดที่สองค่ะ โด เร มีมี ฟาฟา ซอนซอนซอนลาลาลาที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 โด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  อ่าจบไปแล้วค่ะสำหรับบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยอ่านพร้อมกับคุณครูนะคะ บรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองอ่านต่อกันไปเลยนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วอ่าเริ่มกันเลยค่ะ โด เร มี ฟา ซอน ลา ที โด โด เร มีมีฟาฟาซอนซอนซอนลาลาลาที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 โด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  จบไปแล้วค่ะในการอ่านโน้ตดนตรีไทยในแบบฝึกที่หนึ่งนะคะจะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านและฝึกเขียนด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องโน้ตดนตรีไทยสำหรับวันนี้นะคะแล้วมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ